สวัสดีค่ะวันนี้พาท่านมาเยี่ยมชมสวนมาลีบอนสีนะคะ มาชมบอนสีสวยๆไปด้วยกันค่ะหากท่านไหนสนใจก็ ติดต่อเบอร์โทรที่สวนมาลีบอนสีเลยนะคะรัดบอก
ปิ่นรัต
รัตนะนี่บอก
รัตนะนี่แหละปิ่นรัต
อ๋อ
อืม
คล้ายๆกับพันดาวได้ล่ะนี่
ใช่ใช่แต่พันดาวเขาขาวล้วนจุดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะอันนี้
อืม
ขอบสีออกเขียวเขียว
เขียว อืม
ค่ะเป็นไม้เหมือนไม้โบราณ
อืม
ราคาแรงไหม
อันนี้หนูไว้ทำตั้งแม่
อืม
อืม
มีสองต้นไว้ตั้งแม่
อ๋ออุ้ยนุ่น
จ้ะต้นนี้พอดีไปค้นมาเจอ
มันก็สวยนะ สวยนะ
ไปค้นมาเจอ
อืม สวย
เออ อันนี้
แล้วนี่
อันนี้หลวงได้หลวงได้ใบสีชมพูสวย
ใหญ่เนาะ อืมอันนี้ล่ะ
อันนี้ให้ถ่าย
ลูก
อืม
มากัน
โอ
มากันท
ทกะ
้
กะโอ
โอ้
้ โอ้ยราคาแรงอยู่เด้นี่
แต่ก็สวยนะสวยสวย
สวยไงเห็น
มีต้นเดียวเขาให้
เห็นแล้วก็มี
ไม้สีหมอก
มาเขาให้มา
รูปมีทรงอยู่เห็นไหม
นี่มันจะไม่สวนบรรดาลทรัพย์บ่เพราะว่าใบมันสวยทรงสวยเด้
ยัง
อันนั้น
เออ
ใบมันน่ะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จะมีอีกต้นหนึ่งสวยมาก
ที่
อืม
บรรดาลทรัพย์เหรอ
อันนี้มันไม่ค่อยโดนแดดน่ะพี่หนิง
บ่
อืม
อืม
มันทรงสวยดูใบสวย
สวย
สนไหม
มากเลย
ใบยาวสวย
สนไหม
โอ้ยสวนเบิดว่า
สนก็เอา
อันนี้นพเก้าเอามาตั้งแม่ค่ะ
นึกว่าเก้าอย่างแพงเลยเด้อ
เอาไว้ตั้งนอกจ้ะ
ถามที่ไหนก็
นพเก้า
หลักพันขึ้นเลย
ค่ะอันนี้ก็ สีบุรีรัมย์ออกเขียวค่ะ
สีบุรีรัมย์เขียว
ใช่ค่ะมันก็จะสวยอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่เขียวสิอย่างนี้มันก็
อืม
ออก
แต่มันยังไม่ออกใช่ไหม
เขียวอยู่เขียว
เออออกเขียวเขียวจ้ะมันก็งาม
เขียวแหละนี่อย่างเงี้ย มันเขียว
อืม
มันก็จะโทน
นั่นอย่างนี้แหละทำให้พี่หลงว่ามันเป็นไอ้เจ้าจักรพรรดิอะไรนั่นนะ
ไม่หลงถ้าเจ้าจักรพรรดิมันจะ
อ๋อไม่ใช่เจ้าก็ดูอีกแบบหนึ่งได้ใช่ค่ะ
ใบมันก็จะยาวแบบ มันจะต่างอยู่เด้
จ้ะ
เนี่ยบรรดาลทรัพย์ แต่ศิลาหุ้มทองนี่
อยู่ฝั่งโน้นค่ะ
แล้วเราจะล้างตู้นี่กี่ตู้ครับวันนี้
ล้างตู้เดียว
อ๋อ
ล้างตู้เดียวเนาะทำไมถึงล้างล่ะ
2 เดือนต้องล้างทีหนึ่งไม่เกิน
อืม
อ๋อโอ้ย
นี้เพราะว่าน้ำถ้าขังไว้นานๆมันจะเน่า
ใช่ไหม
ได้กลิ่นไหม
แล้วนี่
หนูไปรับมา2,500ค่ะหนูเอาไว้ทำตั้งแม่แล้วมันสวยมากถ้าต้นมันใหญ่ขึ้นมา
อืม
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 เดี๋ยวจะเลี้ยงให้มันใหญ่
อืมมันคนละชิ้นคนละตัวเนาะ
ค่ะคนละเวอร์ชันอีกตัวหนึ่งเป็นแบบโบราณ
อืม อืม
อ๋ออันนี้สมัยใหม่แบบ
สมัยใหม่ใบเขาจะเห็นไหมใบเหมือนกว้าง
ใช่ค่ะ
แต่สีอันนั้นก็จะออกโทนน้ำตาลอันนี้ออกเขียว
อันนี้จะออกชมพู
เขียวชม
ถ้าเขากัดสีมาจะออกสีชมพูสวย
เขียวชมพู อันนั้น อืมเดี๋ยวเราดูตอนใหญ่ๆเนาะ
ตอนใหญ่ๆเขาใบใหญ่ๆขึ้นมา
อืมอันนี้ก็ชินบัญชรเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
กิมชอน
ถ้ามันแผลง
นี่นะ
มันแผงมันอืม
จ้ะ แต่ถามว่าสวยไหมก็สวยในแบบของเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่แต่มันแพงใช่ไหม
ซึ่ง ตอนแรกๆเราก็ขอเอฟเข้ามามันบอกเขาบอกว่าศิลาหุ้ม
มันเหมือนลูกไม้เนาะ
อืม
ทองเนี่ย
มันเหมือนจะเป็นเหมือนลูกไม้น่ะ
เนี่ยชื่อยังอยู่เลย
อืม
เออ
อืม
จ้ะก็เลยไม่กล้าปล่อยให้เขาให้ใครก็เลยไป
อืม
เก็บไว้เองอืม
ซื้อ เออเก็บไว้เองแล้วก็เอาต้นที่มันใช่
เอาต้นที่มัน
ยอมซื้อต้นแม่ที่มันใช่
ซื้อใหม่เนาะ
ซื้อใหม่มาแล้วก็ตั้งแม่ทำจำนวนอ่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ใหม่ผ่าชิ้นหัวให้เขาใหม่
อันนี้เราก็เก็บไว้ดูอย่างนี้แหละ
ค่ะ ดูอย่างนี้เลย
ดูก่อนเนาะ
อืม
<laughs> คือเราโทรไปถามเจ้าของที่เขาขายให้เราเขาบอกว่ามันแผลง
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะมันอาจจะแผลงได้
เอามันเพลง
มันแผลงถ้ามันขึ้นแสดงว่าเอามาต้นเล็กๆบอก
ใช่ค่ะ
ต้นเล็กเลย
ต้นเล็กกระถางสี่นิ้วยังดูไม่ออก
เออแต่
อ๋อ
เลย
ยังอ๋อ
ยังดูไม่ออกแต่ที่
ก็โทษเขาก็ไม่ได้
เออ
อืม
เขาก็ยังดูไม่ออกเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ เขาก็ดูไม่ออกเหมือนกัน
เขาก็ผ่าเนาะ
เออเขาชินผ่า
เขาก็ผ่าเหมือนกันเขาก็ไม่คิดว่ามันจะแผลง
เออ ก็ถึงบอกว่าถ้าลูกค้าเขาซื้อไปน่ะอยากจะแนะนำต้นที่มันดูออกแล้ว
อืม
อืม
มันลายมันชัดเจนแล้วคือยอมเสียเงิน
เนาะ
แพงนิดนึง
ถ้าเราอยากได้ต้น
อืม
ใช่
นี้จริงๆเนาะ
แล้วรอดจริงๆเออแล้วก็ใช่แน่นอนชัวร์
อืมอันนี้
อืม
อืม
อยากแนะนำว่าอย่างทศกัณฐ์เหมือนกันแรกๆก็ดูไม่ค่อยออกเนาะ
ใช่มันคล้าย
จ้ะ
บาง
ใบมันเหมือนฮกหลงเหมือนอะไรไปนู่นมันหลากหลาย
ฮกหลงค่ะ บางคนซื้อไปโอ้ยฉันไปเอฟมาทำไมโตขึ้นมาไม่ใช่ทศกัณฐ์อะไรเงี้ย
<laughs>
คือไปเจอเพื่อนๆเนาะเขาก็
อืม
อ่า
โทรมาถามอะไรเงี้ยเขาก็เอ้าคือประมาณนี้เดี๋ยว
อืม
อืม
จะแยกชิ้นหน่อให้นี่
อืม
อืม
100% เลย
อ
อืมื
ม
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์100%แน่นอน
ค่ะอันนี้ก็มีต้นที่เราผ่าแล้วก็ลายแน่นอนเลยเหมือนเมื่อกี้เนาะ
ที่จะแยก
อืม
อืมค่ะ
ค่ะเราไม่ให้ลูกค้าผิดหวังเออ
เราค่อย ขายใช่ไหม
เราไม่อยากให้เขาผิดหวังเหมือนเราเอฟมาเออ
ถ้าเขียวเขียวยังไม่ออกละอันนี้กี่นิ้วนะกระถาง
กระถาง6 นิ้วนะคะ
กระถาง6 นิ้วเนาะ
สวยมากเลยเนาะ
สวยอืม
จุดขาวมันเด่นมาเลยค่ะ
ดู ใช่ เดี๋ยวพอเขา
อืม
ใบใหญ่ๆใบโตๆอืมเหลืองเขียวเด้อแต่ออกเหลืองเขียวใช่ไหม
หน้าเทพมันออกเหลืองๆนิดนึง ใช่
อย่างนี้เรื่องหน้าเทพใช่ไหมคะ
ศิลาหน้าเทพ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ ดินปลูกก็ดิน
โอ้สวยเนาะ
ใบกำปู
ใช่ใบก้ามปู มันจะเบาๆโปร่ง
เออ
เนี่ยเห็นไหมใบ
อืม
บางเจ้าก็ดินหนักหนักเนาะ
ก้ามปูคือ อืม
ทำไมของเรามัน
อืม
อันใบก้ามปูมันไม่ยุ่ยสักทีมันเป็นใบเรียงด้วย
โอ้ยก็ยังไม่หมักเนาะหมักไม่
อยู่ในกระถาง
ค่ะ
ได้ที่ไงก็
ค่ะ ก็สังเกตดูว่าต้นบอนจะสวยอ่ะ
อืม เนาะ
สวยเนาะ
ดินต้องดีด้วย
สวยจริงๆเลยอะ
ใช่อืม
ดินน้ำแล้วก็อากาศความชื้นข้างใน
อืม
อืม
เขาชอบการอบร้อนชื้นข้างใน
สวย อืม
น้ำก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
3,500
จ้ะ
รวมส่ง ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าส่งไปรษณีย์เนาะ
ส่ง เออน่ะรุ่นนี้น่าจะส่งตะกร้าแล้วแหละ
อืม
ใช่เพราะว่ามัน
หรือไม่ก็กล่องใหญ่ใหญ่มากเลย
เนาะ ต้องหาอะไรมาอุดไม่ให้มันใบมันไหว
<laughs> ใช่ใช่
โอ้เห็นก็ส่ง
คือรอดเลย
สวยเนาะ ใช่เอาไปก็
ไม่ต้องเอาต้นเล็กๆไป
อืม
ต้นเล็กๆเมื่อวานไปดูเพื่อนที่เขามาเอาต้นเล็กไป
อืม
ไม่รอด
เขาเลี้ยงไม่เป็นเหมือนพี่ไหม
เขาไม่ได้ F จากมาลีนะเขา F จากที่อื่น
บอก
<laughs> มาลีมาดูให้หน่อยโอ้ยดินแน่นจนว่า
อืมถ้าดินแน่นเราก็ต้องไปเปลี่ยนดินใหม่แล้ว
เออ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาดินไปฝากเขา
อืม
<laughs> เขาไม่มีดินปลูก
เออ
โอเค
แล้วทำไมเขาไม่มาซื้อที่นี่ล่ะเขาก็รู้อยู่ว่าใคร
เอามันหลาย
มันหลายสำนักงาน <laughs>
เออหลายสำนักนะเขาก็ไปเจออันไหนเขาก็สะดุดเขาก็เอา
ใช่สะดุดเจอ
อืม
หนึ่ง
แข้ง
หนึ่งใบอ่ะเขาจะมีแข้ง
อ๋อใบแล้วก็จะแข้งออก
จ้ะแข้ง
อ๋อเขาเรียกแข้งใช่
ออกแข้ง
เออ
ไหมแต่ใบ
ออกขา
ค่ะบอนกาบค่ะ
เล็ก
อืม
เออสวยน่ะ
ก็สวยอยู่
เออมีสีขาว
สวยสีคล้ายๆคล้ายๆ
เออ
คล้ายๆศิลาหุ้มทองเหมือนกันนะ
มน พญามนคล้ายๆเนาะคล้ายๆเนาะ
พญามนบ่
อืม
ไม่งามกว่าพญามนน่ะเพราะว่ามันสีสด
เออ ค่ะ
พญามนเขาจะ
มีลูกเล็กด้วยนะถ้าใครชอบบอนกาบ
อืม
มีสีขาวสีเขียวแล้วก็ออกสีน้ำตาลแดงอย่างเงี้ย
เนาะ
อืม
อ่ะต้นนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ต้นแม่ค่ะ
อ๋อต้นแม่
มีต้นเล็กค่ะ ต้นเล็ก 350บอนกาบทุกสีเลยมีสี
อืม อืม
ต้นเล็กออกสียังต้นเล็ก
เขียว ต้นเล็กออกสีขาวขาวขึ้นมา
อืม
แล้วก็ สีแดงก็มีค่ะ
อืม
อ๋อนี่ออกจากตู้ก่อนมา
ค่ะเอา
อ๋อจะล้างตู้เอาเอออ๋อ
ตูดต้นแม่จะล้างตู้
กระจายไว้ก่อน
ล้างไว้ก่อน
<laughs> ให้ดูความสวยงามของ
อืม
อืม
ลูกไม้
ขนาด
นี่ก็ลูกไม้
ขนาดตู้ใหญ่ๆเนี่ยก็
ลูกไม้
เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
อืม
ลูกไม้ตั้งแม่ลูกไม้ก็งามเนาะสะออนเนาะ
<laughs> ว่าได้ง่ายเด้อจะขายเลย <laughs> ว่าได้ง่ายเด้อ
เอาตู้เยอะก็
อะไรนะ
มีตู้เยอะก็เหนื่อย
ถามว่าเหนื่อยไหมเรามีความสุขอะ
ก็ค่อยๆทำไปเนาะ
ตื่นมาค่อยๆทำวันละตู้
อืม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ